From West Newbury, Massachusetts, weighing at 248 pounds, John Cena.
Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise when I'm shining now. You can't see me, my time is now. In case you forgot or fell off, I'm still hot, knock your shell off. My money stacked fat, plus I can't turn the swell off. The franchise doing big business, I live this, it's automatic. I win it, so you hear those horns, you finish. A soldier, and I stay under you fighting. Plus I'm storming on you chumps like I'm thunder and lightning. Ain't no way you breaking me, kid. I'm harder than nails. Plus I keep it on lock like I'm part of the jail. I'm slaughtering stale competition. I got the whole block wishing they could run with my division, but they gone fishing with no bait. Kid, your boy hold weight. I got
อุ้ย <laughs> ล่วงเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้ก็ <laughs> นะครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Wrestling Collectibles Thailand นะครับก็ เรียกว่าไงดี นะ วันนี้ก็เป็นอีกเทปหนึ่งนะครับก็เป็นการรีวิวจอห์นซีนาครั้งที่2นะครับแต่ว่า วันนี้มันเป็นอีกรุ่นหนึ่งแค่นั้นเองนะครับที่แตกต่างไปนะไม่เป็นไรเมื่อกี้อาจจะผิดพลาดนิดหน่อย <laughs> มีล้มมีกระแทกกันบ้างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ วันนี้เรามาดู John Cena Elite 20 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ Cena นะครับก็ หลายๆคนก็ชอบหลายๆคนก็ไม่ชอบอ่ะเดี๋ยว ก่อนเหนือสิ่งอื่นใดเรามาดูทางด้านของกล่องกันนะครับ นี่ กล่องนะครับ John Cena อันนี้ก็ตัวอื่นที่อยู่ในเซต Elite 20 นะครับผม นี่ก็จะเป็น ทางด้านข้างของกล่องนะครับ จะมีเขียนว่าจอห์นซีนาด้วยนะอ่ะอันนั้นก็เป็นของกล่องไปนะครับเราไม่ต้องเข้า detail ของกล่องเยอะนะอ่ะโอเค นะครับก็ สำหรับจอห์นซีนาตัวนี้นี่ อยากให้ดูดีๆนะฮะ ก็ เป็น Elite รุ่นหนึ่งที่ไม่มีเสื้อมานะครับเพราะว่าปกติจอห์นซีนาเขาจะแถมเสื้อมาด้วย นะแต่ว่า Elite รุ่นนี้นะครับแถมอย่างอื่นมาแทนนะปกติจะมีหมวก สร้อยเสื้อใช่ไหมนะครับแล้วก็แต่คราวเนี้ยจะเป็นงี้ครับ ให้ดูหมวกก่อน นี่ หมวก สวยงามใช้ได้นะฮะ แล้วก็สร้อย นะครับ นี่เป็นสร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ที่เขาแถม นี่ประเด็นเลยนะ Money in the Bank นะครับสำหรับคือซีน่าตัวนี้ก็ ปี 2012 เนาะใช่ไหม ที่ชนะ Money in the Bank นะครับ แล้วก็ไปแพ้ CM Punk นะฮะ จะเรียกว่าแพ้ดีไหมอะนะช่างมันเถอะไม่เป็นไรนะครับ ก็ ที่แถมมาคืนนี้นะครับ ก่อนมาดูตัวจอห์นซีน่ามาดูนี่ก่อน นี่คือ Money in the Bank นะครับ ไม่ทราบว่าทำไมเขาต้องทำบุบมานะ คือนี่ผมไม่ได้ทำนะ <laughs> คือมันไม่ได้เสียหายด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเขาทำมาแบบเนี้ยก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้เนาะ ช่างแล้วก็เปิดได้ด้วยนะ แต่แค่ข้างในไม่มีอะไรว่างเปล่านะครับ ปิดเรียบร้อย อ่ะโอเค แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นบังไลครับ เป็นบันไดแบบ WWE เนาะแต่ไม่ใช่บันไดสูงนะ เป็นบันไดค่อนข้างสั้นนะครับ เอาไว้โชว์อ่ะพูดง่ายๆไว้โชว์ไม่มีอะไรนะ อ่ะโอเค เรามาดูทางด้านของจอห์นซีนาตัวนี้มั่งนะครับ ผมมองว่าตัวเนี้ยทำหน้าได้ค่อนข้าง work ดูใกล้ๆนะครับชอบคือซีน่าตัวนี้ทำสวยนะฮะ จริงๆอ่ะซีน่าทำสวยทุกตัวนะ เท่าที่ผมเคยมีและสังเกตมานะครับ แล้วก็โดยเฉพาะตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของการทำหุ่นจอห์นซีน่าเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นิดนึงนะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ย ทางด้านของเท้านะฮะ มันเวลาเขาหมุนตรงเนี้ยเขาจะหมุนตรงเท้าใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยคือ สมัยก่อนอะเท้ากับหน้าแข้งเขาจะเป็นคนละชิ้น แต่ตอนเนี้ยเท้ากับหน้าแข้งเป็นชิ้นเดียวกันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู articulation กันเลยนะฮะ ก็ ซ้ายขวานะครับ พยักหน้าได้ แล้วก็ ท้องขยับได้นะครับ แขนหมุน 360 องศากางได้นะครับ แล้วก็ bicep tricep หมุนได้ ข้อศอกงอได้ มือหมุนได้แล้วก็หักได้นะครับ นี่คือส่วนบนนะครับ ท้องตรงนี้หมุนได้นะครับ แล้วก็กางขาได้ไปข้างหน้าได้นะ หมุนขาได้นะครับ ขาบน เข่าเป็น double joint นะครับ เป็นเข่า แล้วก็ตรงเนี้ยครับที่เคยบอกเนาะ สมัยก่อนอ่ะเขาจะหมุนตรงนี้ครับ แต่เดี๋ยวนี้หมุนตรงนี้แหละ นี่นะ เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ข้อเท้านี่จะขยับไม่ค่อยได้ แต่ก็ได้นิดหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นจอห์นซีนา Elite 20 นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะ armband ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น Elite เดิมๆอ่ะ คือชอบอันเก่ามากกว่า เพราะว่าอันเก่าๆตรงเนี้ยจะ paint เอา แต่พอใส่เป็นยางอย่างเงี้ย ประเด็นแรกคือ ผมกลัวมันขาดอะเพราะว่าเคยมีประสบการณ์กับ CM Punk นะฮะ คือมันขาดเลยจริงๆนะ อากาศประเทศไทยค่อนข้างร้อนนะครับ อาจจะหนาวอยู่พักนึงแต่ว่ายังไงมันก็ร้อนนะเนาะอุณหภูมิเฉลี่ยดังนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยมันมีสิทธิ์เสี่ยงขาดมากๆก็เลยแบบไม่ค่อยปลื้มตรงนี้เท่าไหร่แต่ก็โดยรวมโอเคครับตัวนี้สวย สวยจริงๆแล้วของแถมมาก็ค่อนข้างถูกใจนะครับก็อาจจะแบบ ติชมบ้างอะไรบ้างนะครับอ่ะโอเค แต่ไม่มีเสื้อสตาร์บัคนะ <laughs> เพราะตัวนี้จะใส่เสื้อเขียวนะสตาร์บัคแล้วมีตรงนั้น บางคนบอกเสื้อสตาร์บัคไป อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ถ้ากับว่าตัวนี้เป็นจอห์นซีนาอีกหนึ่งตัวนะครับที่ได้รีวิวกันก็เป็นซีนา Elite 20 นะครับก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะได้เหมือนที่ผมพูดอยู่ทุกครั้งไม่ได้กวนประสาทนะแต่ว่าไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนอ่ะ ก็ไปหาซื้อเอาเองแล้วกัน <laughs> นะครับ แล้วก็ ในห้างก็คงมีมั้งนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะแล้วก็ ติดตามรีวิวดีๆอย่างนี้ได้นะครับทาง Wrestling Collectibles Thailand ตลอดนะครับก็พยายามจะทำให้บ่อยขึ้นก็เทปที่แล้วเป็น Ryback นะครับแล้วก็หลายๆตัวผ่านไปแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้นะฮะแล้ว ก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็พบกันใหม่เทปหน้านะครับก็นี่ Elite 20 ก็เป็นเทปที่20พอดีเนาะโอ้โหทำมา20เทปแล้วผ่านไปปีกว่าแล้วว่า นะก็ไม่เป็นไรนะครับจะทำไปเรื่อยๆเท่าที่ จะมีฟิกเกอร์ให้รีวิวนะครับ <laughs> อ่ะโอเคถ้างั้นสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
I brush your mouth like Colgate. In any weather, I'm never better. Your boy's so hot, you never catch me in the next man's sweater. If they hate, let them hate. I drop your whole clan. Lay your ass down for the 3-second tan. Your time is up, my time is now.